หย่าสามียังไม่ตัดขาดอัศวเหม ขุมทรัพย์ตู่ นันทิดา เคลื่อนไหวแล้ว หลังเอ๋ ชนม์สวัสดิ์จากไปอย่างกระทันหัน เรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวใหญ่มากๆในโซเชียล จากกรณีเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อายุ ห้าสิบห้า ปี เกิดเป็นฮีทสโตรก ขณะซ้อมแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ จนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาต่อมาเพจโหนกระแสได้แจ้งว่า เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมจากไปแล้ว เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ คนใกล้ชิดโพสต์แสดงความเสียใจ ล่าสุดความเคลื่อนไหวของอดีตภรรยาและลูกสาว สังเกตว่าทางด้านของทั้งตู่ นันทิดา อดีตภรรยากับผู้เป็นลูกสาวอย่างเพลงชนธิดา ต่างก็มีตั้งค่าอินสตาแกรมเป็นส่วนตัวอีกด้วยทั้งนี้สำหรับตู่ นันทิดานั้นได้มีประวัติการทำงานย้อนหลัง ห้า ปี เป็นนักร้องนักแสดงอิสระไม่มีคู่สมรส มีลูกหนึ่งคนคือนางสาวชนธิดาอัศวเหม โดยตู่ นันทิดาระบุว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม ล้านบาท ประกอบด้วยเงินสด เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เงินฝาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ที่ดิน เจ็ดสิบ ล้านบาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สิบห้า ล้านบาท ยานพาหนะ หนึ่งล้านสองแสนบาท สิทธิและสัมปทาน หนึ่งล้านสองแสนบาท ทรัพย์สินอื่นๆ สิบสี่ ล้านบาท มีหนี้สินเป็นเงินจากธนาคารและสถาบันการเงินอื่นทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพัน ซึ่งที่ดินประกอบด้วย สาม รายการ เป็นที่ดินที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่หนึ่งงาน มูลค่า สิบเจ็ด ล้านบาท ที่ดินอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ หนึ่ง ไร่หนึ่งงาน มูลค่า สองล้านหกแสนบาท และที่ดินที่เขตบางกะปิกรุงเทพ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่สองงาน มูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท ในส่วนของทรัพย์สินอื่นมูลค่ารวม สิบสี่ ล้านบาท นางสาวนันทิดาระบุว่ามีทรัพย์สินทั้งหมด ห้า รายการ ประกอบด้วยเข็มกลัด สี่ ชิ้น ต่างหู ห้า ชิ้น นาฬิกา เจ็ด เรือน สร้อยคอ สิบสอง เส้น และแหวน สี่ วงสำหรับเอ๋ ชนม์สวัสดิ์สมรสครั้งแรกกับตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องชาวไทย แต่ก็ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนสวัสดิ์และนันทิดา และลูกสาว รวมทั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขายังสนับสนุนให้นันทิดาแก้วบัวสาย ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.สมุทรปราการอีกด้วยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายต่อศักดิ์อัศวเหม ลูกพี่ลูกน้องของนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ได้เป็นสสพรรคพลังประชารัฐ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านธุรกิจการเกษตร และด้านน้ำมันเชื้อเพลิง เคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และเขาเคยลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วย